รู้ไหมส่วนสูงของ สิบสี่ นักตบสาวไทยแต่ละคนเขามีความสูงเท่าไรวันนี้มีคำตอบ และผมจะไล่ส่วนสูงจากน้อยไปมากนะครับผมผมบอกเลยนะว่าคลิปนี้นักตบสาวไทยน่ารักอ่ะก็มาเริ่มกันที่คนแรกกับคุณเอสุภัตตาไพโรจน์มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรและคนต่อไปกับคุณเอสิริมามานากิจส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็มาต่อที่คุณโสโสรยาพรมล่าส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรน่ารักอ่ะแต่เดี๋ยวนะวันนี้ผมทำให้ สิบสี่ คนนะครับผมไม่กดเพิ่มรายการโปรดไว้ก่อนเลยครับเผื่อกลับมาดูย้อนหลังได้นะเออคนต่อไปคุณแคทดารินปิ่นสุวรรณส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรและคนที่ขาดไม่ได้นะครับผมกับคุณแป้นปียนุชแป้นน้อยนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรและอีกหนึ่งคนที่กำลังมาแรงมากนะครับผมน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลอร์ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็มาต่อที่คุณบีมพิมพิชยากกลำส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเท่าผมเลยนะสูงมากและอีกคนหนึ่งก็คือน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากันเลยนะและอีกหนึ่งคนที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรก็คือน้องเหมียววัชริยานวลแจ่มนะครับและอีกคนหนึ่งที่สูงมากๆนะครับกับคุณเพียวอัชราพรคงยศนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรและอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือน้องโมเมธนชาสุขสดส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน่ารักและมาต่อกันที่คุณเตยหัตถยาบำรุงสุขส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรและอีกหนึ่งคนที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับคือน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะและเรากำลังจะไปดูคนสุดท้ายครับคนที่มีส่วนสูงมากที่สุดในทีมแต่อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพิ่มรายการโปรดแล้วกดแชร์หน่อยได้ไหมครับเป็นกำลังใจหน่อยนะถ้าทำทุกอย่างหมดแล้วเราไปดูกันดีกว่าคนสุดท้ายคือใครไปดูและนั่นก็คือคุณแนนทัดดาวนึกแจ้งส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรสูงมากๆนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม สิบสี่ คนครบนะครับผมหวังว่าทุกคนจะถูกใจนะและอย่าลืมนะครับซีเกมนี้ส่งใจเชียร์ไทยนะเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกันนะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม ส่งใจเชียร์ไทยด้วยนะอย่าลืม